ครับ
อืม
สวัสดีครับต้อนรับสู่ช่องทันจังนะโมปากแปร
แม่สิไปเก็บผักมาไว้ได้กินกับแกงหน่อไม้หยังวะแม่เลยไปเห็นมันว่างอยู่
โดนหลอกเพิ่นมานี่
บางที่จ้อยเดือนใดเอา
ขออนุญาตเพิ่นละบ่ขออนุญาต
ห่วยมันปีกว่าโลแม่นบ่ห่วยบ่
บ่ว่าพ่อท่านพ่อเด้
มันทันพอปีแต่ว่าเดือนได้บ่ล่ะ
อืม
ก่อนพ่อโดนเติบไปเลย
ก่อนแม่
อะไรเขาเรียกมะพร้าวเลย
เออก่อนแม่เนาะ
ก่อนแม่โดนเติบ
อืม
มะพร้าวสองหน่อบ่งาสองเอ้ย
อืม
สองเนาะ
เป็นมะพร้าวอะไรนะยาย
ก็บักพร้าวธรรมดาเฮานี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นหั้งมาเกิดจั่งซี้เด้แม่ก็บ่รู้จักจักเทื่อว่าเอิ้นบัก
อืม
อืม
พร้าวอิหยังแหล้วเนาะอ้าว
เพิ่นได้มาเพิ่นละเห็น
เพิ่น
อืม
เลขใน
อืม
ในลูกเดียวมีสองหน่อ
มะพร้าว
อืมลูกเดียวมีสอง
ตั้งแต่เพิ่นได้มาน่ะเพิ่นมีโชคเพิ่นก็นะ
อืม
แต่อันนี้มาก็เป็นเป็นยังบุญอยู่นะล่ะก็
อ่า
พอได้จับได้
เอามาครั้งแรกก็ได้เจ็ดหาแล้ว
เออก็พอได้จับได้บายก็มาได้เก้า
เออ
อืม
ครั้งแรกมือตะมีดเลย
ห้าอีก
ว่าน่ะตองวดมาเลยบ่
อืมได้ต่อมาสองสามเที่ย
อื
ก็ได้จั่งซี้แม่ก็อธิษฐานเอายามบูชาดอกไม้
ม ขอเพิ่นติ
แม่ก็ว่าคันลูกหลานซื้อตัวใดก็ให้ถูกตัวเด้อ
อืมโอ้นะคะ
แม่ก็ว่าจั่งซี้ก็ขอเพิ่นเอา
ลักษณะคือต้น หนึ่งลูกมีอยู่สองหน่อ
อืม
มะพร้าวขึ้นต้นเดียวไอ้ มันขึ้นสองหน่อใน
เพิ่นว่าคันปลูกก็บ่ให้ไปปลูกทางหลังให้ปลูกทางหน้า
ในหัวเดียว
อืม
เวลาอันใดบ่ดีเขาสิเข้ามาหาครอบครัวเราเพิ่นก็สิปัดออกให้
เคยเห็นไหมครับ
อื
อาจารย์เพิ่นว่าน่ะเพิ่นนั่งเบิ่งพร้อมเดะเอาไปเพิ่นเบิ่ง
ม บ่อาจารย์อันนี้บ่อันใหญ่ๆนำเพิ่นนี่บ่
อาอาจารย์ บ่คนละคน
อืม
บัดนี้คันอันใดมันดีเข้ามาเพิ่นสิกวาดเข้ามาให้เราเพิ่นว่า
ก็สิบ่พอลงแล้วบัดนี้คืออันกระสูงเลย
ก็สูงอยู่แม่ก็ว่าอยากเอาเพิ่นลงอยู่สิ
ตะกี้ได้มาน่ะยังน้อยๆบ่ยังบ่ขึ้นใบขึ้นหยัง
อืมน้อยๆ
ที่ซ้ำนี่บ่อันขึ้นที่แรกอันเนาะแรก
บ่ได้ค่านี่บ่ได้
คือน้อยคือน้อยกว่านี้
อืม
ค่านี่เดะเอา
บ่
อืม
อืม
ตอนขึ้นขึ้นกี่หน่อหน่อเดียว
สอง
สอง
พร้อมกันเลย
เออ
มันก็มีผักต่ำผักสูงคือกันล่ะลูก
อ๋อ
มันมันมันบ่ได้เท่ากัน
พร้อมกันอยู่แต่ว่านอนั่นสมบูรณ์กว่านอนี่
อืม
คือแทงขึ้นเลยเห็นไหมท่าน
อ๋อ อืม
เพิ่นเห็นน่ะ
ก็ย่างไปเห็นมันวางขอลออยู่แล้วเห็นเอ้าบ่เกิดมาเฒ่าปานนี้ก็บ่
เอาเอายายไปเห็นไปเห็น
จ้ะยายไปเห็น
เห็นอยู่หลังบ้านเพิ่นพุ่น
เกิดมาเฒ่าปานนี้ก็บ่เห็นจักเที่ย
เออผมก็เพิ่งเคยเห็นนะมะพร้าวลูกเดียวมีสองหน่อ
อืมต้นบัก
มันขึ้นมา
ต้นบักพร้าวเจ้าของหั้นล่ะ
ครับผม ปกติมันจะขึ้นมาแค่หน่อเดียว
อืมแม่ก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
นอเดียวนั่นล่ะส่วนหลายน่ะ
อืม
แม่ก็เลยถือมาให้พ่อเราเบิ่งเจ้าเคยเห็นบ่เฒ่าบ่ว่าซั้นพ่อเราว่า
เออ
อืม
อืม
นี่กี่ปีแล้วเก้าสิบเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เก้าสิบถ้วน
เก้าสิบทวดยังเกิดมาไม่เคยเห็น
อืมจ้ะ
<laughs>
เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่เคยเห็นบัดนี้เอิ้นแม่ลาแหมอาวีมาเบิ่งนำแหม
อืม
อืม
โอ๊ยบ่เคยเห็นดอกจั่งซี้ว่าซั้นก็ย้านมันเป็นอันดีบ่ดีก็หอบออกไปบ้านหาอาจารย์ตั่วบัดนี้
หาอาจารย์เบิ่งให้กันหน่อยติ
อืม
อืม
แนวเราก็บ่เคยเห็นเนาะ
เออเอาไปให้อาจารย์เพิ่นแล้วเบิ่ง
ไปหาเพิ่นว่าเพิ่นว่าดีแล้วก็ดีตัวบัด
เออเพิ่นว่าดีก็ดีตั่วมันก็ดีมาอยู่จั่งซี้แหล้วเออ
ก็มีโชคมีลาภมาตลอดตัวบัดนี้
เป็นจั่งบุญอยู่เดะล่ะ
เฮาก็สงสัยแล้วเนาะมาขึ้นอยู่บ้านเฮาเนาะเฮาก็เลย
อืมครับต้นเดียว ลูกเดียวแต่มีสองหน่อ
อืม
อืม
ว่าอีแอ๋มันก็ได้มาเรื่อยๆอยู่จั่งซั้นล่ะมันก็ได้
อืม มันก็โศกเข้าหมดบ้านหมดเรือนนั่นแหละเนาะ
มันก็ แต่เออแต่กี้มันก็มีทองบาทเดียวมันก็ไปเปลี่ยนเป็นสองบาทมันก็ซื้อแขนซื้อหยังมันได้มาเรื่อย
อืม
ฮอดฮอดยามวันพระบ่เฮาขอเพิ่นน่ะ
มานาง แม่สิไหว้ซุมื้อ
ติ
ไหว้หักแล้ว
อืม
แต่งขันบ่
แต่งขันห้าไหว้กราบเพิ่นซุมื้อ
อืม
เคยฝันเห็นบ่เคยฝันบ่แม่
ก็ก็บ่ฝันเดะนางแต่ว่าคันหั้นเราฝันต่างต่างจั่งซี้ก็เป็นโลดเดะ
อืม
อืมแต่ว่าบ่บ่ทันฝันเห็นเพิ่น
เป็น บ่ทันฝันเห็นเพิ่นแต่ว่าคันเราฝันเออคันฝันว่า มีผู้เอาเห็ดเอาหยังมาให้จั่งซี้คันเราว่า เจ้าแม่นางผู้ข้าสิตีเป็นตัวนั้นตัวนี้ให้ผู้ข้าได้เด้อเด้อจั่งซี้มันก็แม่นโลดนะ
อืมติโอ้ยมาฟังเงิดกัน
เที่ยนั้นก็ฝันว่าไปเก็บเห็ดไปพ้อสาวแหลกแม่นอาวี
เออ
กับมาลางพ่อใหญ่ตุ่นแหม
อืม
พ่อใหญ่ตุ่นละว่าเจ้าบ่ได้มาเอาพี่ข้อยเก็บมากองไว้พี่แม่ป้าว่าซั่นมีแต่ดอกท่อปากขันนี่นะเห็ดถ่านเห็ดอันนั้นแหม
เออ
เห็ดขาต่ำนั่นแหม ข้อยเลยพอตัวนี้ว่าเห็ดใหญ่มันก็เป็นเก้าตัวว่าซั่นข้อยเลยตีเป็นเก้าห้าไม่เอา
น่ะ
อืม
ข้อยถูกรางวัลที่ห้าสองใบ
อืม
อืม
ทั้งวันที่ห้า
อืมรางวัลที่ห้าสองใบ
อ่า
อืม แล้วงวดนี้ได้ยังยาย
ฮะ
งวดนี้ได้ยัง
วันนี้เห็นไป
งวดนี้บ่ทันได้ได้
อ๋อ
เห็นเขาอั่น
เอาเบอร์โทรไว้ดิล่ะ
คันคันคันได้เกี่ยวนี่คันเราฝันเกี่ยวนี่สิแม่นโลด
เออ แล้วงวดที่แล้วก็ได้ งวดที่แล้วได้อยู่
ฝัน งวดที่แล้วได้ ได้พอได้หมื่นแม่ได้สองหมื่น
เกี่ยวรุ่นนี้ลูกมะพร้าว
งวดงวดวางยาน่ะบ่ได้งวดถัดไปเพิ่นได้
เออ
เราก็ว่าเราก็ขอว่า
งวดมื้อหนึ่งว่าหั้นบ่ได้
ครับ
สิซื้อตัวใดก็ให้มันแม่นให้มันได้
โอ้
ของไผก็อย่ามาแต่ไสก็ตามผู้ข้าสิฝันเกี่ยวอันใดก็ให้ได้ให้มัน
ครับอืม
แม่น
ไม่เอิ้นเพิ่นว่าจั่งใดนางฟ้าติ
เพิ่นว่านางฟ้าว่าซั้น
อืม
นางฟ้าตัวเพิ่นสิลงมาอยู่นำเรารักสมรักษาเรือนซานช่วยเราว่าซั้นเพิ่นว่านั่นอาจารย์เพิ่นว่า
นางฟ้าเพิ่นต้องอยากได้ชุด
อืม
อืมอาจารย์เพิ่นดอกเป็นคนเว้าหั้นน่ะ
งาม
ครับผม
เราก็บ่รู้จักดอกเอาไปเพิ่นเบิ่ง
และ
เพิ่นได้เบิ่งให้ติ
อืมเพิ่นก็เลยนั่งเบิ่งให้
บ่เห็น เห็นตัวเลขอยู่บ่ไอ้ท่าน
อืม
เฒ่าปานนี้แล้วบ่เห็นจักเที่ยเนาะ
โอ
อืม้
เนี่ยมีดินมีน้ำมีหิน
เออเอาใส่ให้มันเที่ยง
สองเที่ยสามเที่ยแล้ว
อ๋อ
เอามาเนี่ยนะมีดกูสิฟันคอมัน
อืม
<laughs>
นี่ครับ
พอตู้นี่แหละเลาปากบ่คล่อง
ต้นต้นเดียว
ข้อยก็บอก
ลูกเดียวลูกเดียวแต่มีสองหน่อ
เพิ่น ว่าบ่ให้ซาเด้อคนปากบ่คล่องข้อยก็เว้าไปแนวใด
อืม
อืม
มันสิดีข้อยก็เว้าเอา
อื ม มาสร้างว่าแท้
แต่จะเห็นประตูจี้มันก็มีสามหน่ออยู่
แต่ว่า แต่ว่าอีอั่นตาพัดเอามาอยู่นี่อีแอ๋ข้อยว่าแม่ว่ามันสิได้
อ๋อเมื่อกี้มีสามหน่อไงน่ะ
รอพุ่นอยู่เรือนยายตันพุ่น
เงินแปดล้านแล้วเดะ
มันปูน
อืม
เออ
ปลูกประตูปลูกเลยมันเขา
ถูกเทื่อละเจ็ดหมื่นเทื่อละแปดหมื่นเทื่อละห้าหมื่นสาม
ฆ่าทิ่มแล้วนั่น
เอ้าทำไมไม่ขาดถึง
หมื่นมันก็ถูกมาเรื่อยเรื่อย
เออ
ถูกเลข
สร้างว่า
อืม
ก็เว้าเอาอาจารย์เพิ่นบอกเราก็เว้าแนวมันสิดับสิดีเอาคันข้อยสิเอาลงมาข้อยก็ย้านเด็กน้อยมือไวมาเฮ็ดของข้อยแหมเอา
อืม โอ้ยเก็บไว้หั่นล่ะจ้ะมันก็บัด
อืม
ข้อยก็เลยบ่ทันได้กล้าเอาลง
ยามจั่งเอาไปลง
แล้วนี่ยายจะเอาไปลงไหมเนี่ย
เพิ่นว่าให้เอาลงหน้าบ้านแหมล่ะ
อ๋อ
เวลาอั่นบ่ดีมาเพิ่นก็จะกวาดออกให้เราเว
อื ม
ต้องเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังอย่างดีเบิดแหล้วคันเอาลงดินแล้วก็ได้
ลาอันดีมาเพิ่นก็จะกวาดเข้า อ้อ เนาะ
อืม
จะได้เฮ็ดอ้อมบักดีพู้นแหล้ว
ลงไว้อย่างดีเบิดแล้วเดี๋ยวคนไปเอาหนีลักหนี
ความเชื่อส่วนบุคคลครับ
ก็เฒ่าปานนี้ล่ะแม่ก็ได้แม่ก็บ่ทันเห็นจักเที่ย
อืมความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเพิ่นก็เชื่อแล้วเพิ่นก็ดีก็เชื่อ
อืม อืม
แล้วแต่ผู้สินับถือดอก
ตัวสิเป็นอิหยัง เออก็มะ
แต่ว่าให้นะดี
เออ
เออก็มะพร้าวอยู่แต่ว่ามันก็อยู่ที่ความเชื่อนะ
คันบ่ คันบ่ทันใจก็บ่ถือใจจ๋าขาจ๋าตีไว้ทั่วที่
อืม
คนปากบ่คล่อง
แต่ว่าหั้งดีอยู่
อันนี้
หั้งบ่ดีแต่ความเว้าซื่อๆ
บ่ดีทุก
หนูก็นึกว่าแม่นมะพร้าวแห้งอัน
คันผู้รู้ใจแล้วก็บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเออคันผู้รู้ใจแล้วแต่ว่าตู้นี่คือว่ามันจะตั้งแท้ว่าติเนาะ
อีแม่เว้าเมื่อวานนี่เพิ่นว่าเออจ้อยอั่นเพิ่นเรือนเพิ่นมี มะพร้าวเด้
ถูกต้องหลาย
อืม
เออ
โอ้ซั่นน่ะแม่
แม่เจ้าว่า
มันแม่นความลาวนี่ล่ะ
อีแม่เว้าอยู่บ้าน
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นได้มะพร้าวมาเพิ่นอั่นดวงดีตัวเพิ่นเว้าให้ฟัง
อืม
ก็เลยมะพร้าวจั่งใดแม่อีแม่เพิ่นว่ามะมะพร้าวสามตาบ่เพิ่นว่า
อืม
<laughs> เลยว่าเป็นจั่งใดล่ะแม่หนูหนูก็นึกว่าแม่นมะพร้าวแห้งแบบ เป็นเป็นมีอันอิหยังที่เพิ่นเคาะอันแล้วหั้นนะเคาะแล้วเป็นหน่วย
พออันเอาจาออกมานั่นน่ะ
แกะกาบออกแล้วอะนะ
แม่นแม่นหน่วยแกะกาบเกลี้ยงๆเป็นสามตาบ่แม่
เข้าใจว่ามีแต่หน่วยซื่อๆกับตาซื่อๆบ่ได้ว่าเข้าใจว่ามีหนอแบบนี้
อืม
อืม
เออบ่รู้ว่าขึ้นเป็นหน่อแบบนี้
อันนี้มันเป็นหนอบัดนี้
อืม
สาธุเป็นบุญหลายท่านได้เห็นงามแล้วนี่พ่อลงแล้วนี่กะว่าสิลงเมื่อใดนี่
อืม พุ่นแล้วรอๆสิเข้าพรรษาพุ่นล่ะ
เออหนูก็ว่าอยู่ให้เข้าพรรษาลงโลด
ก็อัน ตั้งโทรถามเพิ่นแหละใกล้ๆมื้อมันให้เพิ่นได้
มานอนอยู่นี่ก็ฝันว่าเขาเอาเห็ดมาให้แม่ยายสำ
แต่บ้าน ลงเข้า
ไม่
มาเล่นนำเฮ้ยคนฝันอยู่ความความได้
ครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับเป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ว่าซั่นยามเว้นเด้ เพิ่นเคยกินมากินข้าวสวยนำเนาะแม่ยายสำ
อืม
ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ
ได้ซ้ำบ่ล่ะยายได้อยู่ว่าซั่นดอกเจ็ดห้าว่าซั่นเฮาก็นำมันเถอะแม่ เขาก็จ่ายเคิงขาบัดนี้โอ้ย
นั่นล่ะมันเป็นเรื่องซั่นล่ะส่วนหลายอะนะ
เออ ได้แล้วเด้ได้โตมันละเจ็ดห้าว่าซั่นเจ็ดห้ามื้อเจ้าก็สิซื้ออยู่ว่าเขาจ่ายเคิงเดียวเนาะว่าซั่นอีแอว่าโอ้ยหามึงเอ้ยว่าซั่น
สู่เราไปเอา